เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนถึงเข้ามาในชีวิตเรา แล้วสร้างเรื่องราวมากมายทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งรักทั้งชังหรือทั้งหมดนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญ หยุดความคิดนั้นไว้ก่อน เพราะความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังรอให้คุณค้นพบ วันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับของจักรวาล ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปี ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องพรหมลิขิตคู่แท้หรือเนื้อคู่ แต่รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ มีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่านั้นในทางพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของกรรมและความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง ที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าไว้ด้วยกันอย่างแยกไม่ออก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเนื้อหาที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ จะทำให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์ทุกรูปแบบในชีวิตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณจะเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงเข้ามาเพื่อเป็นเพื่อนแท้คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ในขณะที่บางคนเข้ามาเป็นความท้าทายที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเติบโต และสำคัญที่สุดคุณจะค้นพบวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษด้วยปัญญาและสติ เนื้อหานี้ไม่ใช่แค่คำสอนที่ฟังแล้วผ่านไป แต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสุขอิสรภาพที่แท้จริงในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะตื่นรู้ไปกับความลับนี้ ขอให้ตั้งใจฟังให้ดี เพราะทุกคำพูดมีความหมายที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ทุกความสัมพันธ์ถูกกำหนดไว้แล้วจริงหรือ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เกิดขึ้นลอยๆ โดยปราศจากเหตุและปัจจัย ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกฎแห่งเหตุและผล หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อกฎแห่งกรรม ความเชื่อมโยงของทุกสิ่งคืออะไร ลองนึกภาพว่า คุณกำลังเล่นหมากรุก ทุกการเดินหมากแต่ละตาล้วนส่งผลต่อรูปเกมทั้งหมด ไม่ใช่แค่หมากตัวเดียวที่เดินไป แต่ทุกตัวมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันทั้งหมด มันส่งผลต่อกันและกันอย่างซับซ้อน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน ทุกการกระทำความคิดและคำพูดของเรา ล้วนเป็นเหตุที่ส่งผลต่อชีวิตเราและผู้อื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การกระทำในวันนี้ จะเป็นเหตุให้เกิดผลในวันพรุ่งนี้ และส่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด แล้วความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างล่ะ เกี่ยวข้องอะไรกับความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง คำตอบคือ เกี่ยวข้องโดยตรงและลึกซึ้งกว่าที่เราคิด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่กลางใยแมงมุม ที่แผ่ขยายกว้างใหญ่ออกไปสุดลูกลูกตา ใยแมงมุมนี้ไม่ใช่ใยแมงมุมธรรมดา แต่มันคือใยแห่งกรรม ที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าไว้ด้วยกัน ทุกเส้นใยคือความสัมพันธ์ที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตชาติ ทั้งความสัมพันธ์ที่ดีและไม่ดี ทุกครั้งที่เรากระทำอะไรลงไป ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ เรากำลังสร้างเส้นใยใหม่ๆขึ้นมาหรือกระตุ้นให้เส้นใยเก่าๆมันสั่นสะเทือนและส่งผลต่อชีวิตเรา คนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นใคร ก็คือจุดตัดของการเชื่อมโยงเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการกระทำในอดีตของเราเอง บางคนเข้ามาเพื่อตอบแทนบางคนเข้ามาเพื่อทวงคืน บางคนเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนและบางคนเข้ามาเพื่อจากไป เมื่อหมดช่วงเวลาที่ต้องเกี่ยวข้องกัน ฟังดูเหมือนนิยายใช่ไหม แต่ถ้าคุณเข้าใจหลักการของการเวียนว่ายตายเกิดหรือวงจรชีวิต คุณจะเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล การเวียนว่ายตายเกิด คือวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย ที่เราทุกคนต้องเผชิญซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะเป็นอิสระจากกิเลสและตัณหา ในแต่ละชาติเราได้สร้างกรรมไว้มากมาย ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี และกรรมเหล่านี้เองที่เป็นตัวกำหนดว่า เราจะไปเกิดเป็นอะไรในชาติหน้า และที่สำคัญกว่านั้น กรรมยังเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ที่เราจะเจอในแต่ละชาติด้วย คนที่เคยผูกพันกันในอดีต อาจกลับมาเจอกันอีกในชาตินี้ เพื่อสานต่อความสัมพันธ์หรือชดใช้กรรมที่เคยทำร่วมกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคน เรารู้สึกเหมือนรู้จักตั้งแต่แรกเจอ เหมือนรู้จักกันมานานทั้งทั้งที่เพิ่งเคยเจอกัน ในขณะที่บางคนเรารู้สึกไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น โดยไม่มีสาเหตุ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรม ที่เราเคยทำร่วมกันมาในอดีตชาติ ซึ่งยาวนานจนเราจำไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ความสัมพันธ์แบบไหนคือคู่กรรมหรือคู่บุญ ในทางพระพุทธศาสนา ไม่มีคำว่าคู่แท้ หรือเนื้อคู่ที่ถูกกำหนดไว้ตายตัว มีแต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย และความสัมพันธ์เหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราสร้างขึ้นใหม่ในปัจจุบัน ลองสำรวจความสัมพันธ์รอบตัวคุณ แล้วคุณจะพบว่ามันมีหลากหลายรูปแบบ และแต่ละรูปแบบก็มีบทเรียนที่แตกต่างกันไป คู่กรรมไม่ได้หมายถึงคู่รักที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่หมายถึงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวด เสียใจผิดหวัง หรือต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้ ได้เติบโตและได้ชดใช้กรรมเก่าที่เคยทำร่วมกันมา ความสัมพันธ์แบบนี้สอนให้คุณรู้จักความอดทน การให้อภัยการปล่อยวางและการรักตัวเอง คู่บุญคือความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล ส่งเสริมและนำพากันไปในทางที่ดี อาจเป็นเพื่อนคนรัก ครอบครัว หรือเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้กัน ในยามที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ ความสัมพันธ์แบบนี้ สอนให้คุณรู้จักความเมตตาความกรุณา ความเสียสละและการร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ครูคือบุคคลที่เข้ามาในชีวิต เพื่อสอนบทเรียนที่สำคัญให้กับเรา อาจมาในรูปแบบของเพื่อน คนรัก คนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งศัตรู บทเรียนที่ได้รับอาจจะเจ็บปวดหรือยากลำบาก ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าและความหมายต่อชีวิต ความสัมพันธ์แบบนี้สอนให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณ เข้าใจโลกและชีวิตมากขึ้น เพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ผู้มาเพื่อจาก คือความสัมพันธ์ที่สั้นและชั่วคราว อาจเป็นเพียงคนรู้จักเพื่อนร่วมงานหรือคนแปลกหน้า อาจผ่านเข้ามาแล้วก็จากไป ความสัมพันธ์แบบนี้ สอนให้คุณรู้จักความไม่แน่นอนของชีวิต การปล่อยวางและการอยู่กับปัจจุบัน ทุกความสัมพันธ์ ล้วนมีความหมายและบทเรียนที่แตกต่างกันไป ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ ทุกคนล้วนมีเหตุผลและช่วงเวลาที่ต้องเกี่ยวข้องกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว เราจะจัดการกับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบได้อย่างไร คำตอบคือ ด้วยปัญญาและสติ จงมองทุกความสัมพันธ์ เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนและกรรมของเราเอง ถ้าคุณเจอแต่ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษลองถามตัวเองดูว่า คุณกำลังสร้างกรรมอะไรอยู่ คุณกำลังทำร้ายใครอยู่หรือเปล่า ทั้งทางกายวาจาและใจ หรือคุณกำลังยึดติดกับความทุกข์และความคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าคุณเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ดีงาม จงขอบคุณและรักษามันไว้ให้ดี เพราะนั่นคือผลบุญที่คุณเคยสร้างมา จงแบ่งปันความสุขและความรักให้กับผู้อื่น จงสร้างกรรมดีต่อไป อย่าประมาท เพราะกรรมเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงกรรม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างไร สามขั้นตอนง่ายๆที่คุณทำได้ เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง สำรวจกรรมเก่า ลองทบทวนความสัมพันธ์ในอดีตมองหารูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ คุณมักจะเจอคนแบบไหน คุณมักจะทำผิดพลาดเรื่องอะไร คุณมักจะรู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์ เมื่อคุณเข้าใจรูปแบบกรรมเก่า คุณจะเริ่มเห็นเหตุและผลของการกระทำของตัวเอง คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดซ้ำๆได้ในอนาคต สอง สร้างกรรมปัจจุบัน เริ่มต้นทำดีกับทุกคนรอบตัว ไม่ว่าเขาจะเป็นใครหรือเคยทำอะไรกับคุณ จงให้อภัยคนที่เคยทำร้ายคุณ จงช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน จงเมตตาและปรารถนาดีต่อทุกคน เพราะทุกการกระทำคือการสร้างกรรม ทุกกรรมจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ และชีวิตของคุณในอนาคต สาม ตั้งใจมั่น ขออโหสิกรรมต่อคนที่เคยผูกพันกันมา ขอให้ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษคลี่คลาย ขอให้เจอแต่เพื่อนแท้ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขและความเจริญ การตั้งใจมั่น ไม่ใช่การขอพร แต่เป็นการตั้งจิตให้มั่นคงในความดี และเป็นการเตือนตัวเองให้ระลึกถึงเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิต เมื่อคุณทำสามขั้นตอนนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์และชีวิตของคุณ คุณจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต คุณจะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เพราะคุณเข้าใจความจริงที่ว่า ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณโดยบังเอิญ ทุกความสัมพันธ์คือบทเรียน คือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง จงใช้ปัญญาและสติในการมองทุกความสัมพันธ์ อย่าตัดสินใครจากภายนอก อย่ายึดติดกับความสุขหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งล้วนไม่แน่นอน และเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย จงเรียนรู้จากทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดี เพราะทุกประสบการณ์ล้วนมีคุณค่าและความหมายต่อชีวิต จงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเขาจะมาเพื่ออยู่หรือเพื่อจาก เพราะเขาคือผู้ร่วมเดินทางในวัฏสงสารอันยาวนาน เขาคือกระจกที่สะท้อนกรรมของเราเอง และที่สำคัญที่สุด จงรักตัวเองให้มากๆ เพราะตัวคุณเองคือความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด จงดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ จงให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาด จงให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ และจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ด้วยปัญญาและธรรมะที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ คุณพร้อมหรือเปล่าที่จะเปิดใจรับความจริงข้อนี้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้ กรรมไม่ใช่กรงขังแต่เป็นเครื่องมือ ใช้ปัญญาและธรรมะกำหนดชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอสรุปหัวใจสำคัญของเนื้อหานี้เป็นข้อๆ เพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณโดยบังเอิญ ทุกความสัมพันธ์ล้วนมีเหตุผล และช่วงเวลาที่ต้องเกี่ยวข้องกัน กรรมและความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง คือกฎธรรมชาติที่เชื่อมโยงทุกความสัมพันธ์เข้าไว้ด้วยกัน การเวียนว่ายตายเกิด คือวงจรของการเกิดแก่เจ็บตายที่เราทุกคนต้องเผชิญ และกรรมคือตัวกำหนดความสัมพันธ์ในแต่ละชาติ ความสัมพันธ์มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งคู่กรรมคู่บุญ ครูและผู้มาเพื่อจาก ทุกรูปแบบล้วนมีบทเรียนที่แตกต่างกัน ปัญญาและสติคือเครื่องมือสำคัญ ในการจัดการกับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ สามขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงกรรม คือสำรวจกรรมเก่า สร้างกรรมปัจจุบันและตั้งใจมั่น ตัวคุณเองคือความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด จงรักตัวเองและดูแลตัวเองให้ดี ถ้าคุณเข้าใจและนำไปปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ คุณจะพบกับความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตอย่างแน่นอน คุณคิดว่าความสัมพันธ์แบบไหน ที่คุณอยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นมากที่สุดในตอนนี้ ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆใต้วิดีโอนี้ ขอให้ธรรมะนำทางและความรักโอบอุ้มชีวิตของคุณตลอดไป ขอให้คุณพบแต่สิ่งดีๆ และความสัมพันธ์ที่งดงามในทุกๆวันของชีวิต